ผมจะมาพูดเรื่อง การเขียนโปรแกรมในหัวข้อเรื่อง คำสั่ง การ วนลูปนะครับ <coughs> คำสั่งการวนรอบหรือคำสั่งในการวนลูปนะครับ โดยคำสั่งในการวนลูปคำสั่งแรกก็จะเป็นคำสั่ง while ก็จะเป็นการ สั่งให้โปรแกรมทำงานซ้ำๆในเครื่องหมายปีกกาเปิดแล้วก็ปีกกาปิดตามเงื่อนไข คำสั่งเงื่อนไขนะครับ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นจริงก็จะให้ทำแต่ถ้าเกิดเป็นเท็จก็จะให้ออกจากลูปนะครับ ออกจาก while loop ตัวอย่างเช่น <coughs> การ วนลูป ตั้งแต่ 1 i เป็น 1 นะครับ จนถึง i เป็น 10 ก็อาจจะพิมพ์ค่า 0 1 3 4 5 6 7 8 9 10 ออกมานะครับ แล้วก็พิมพ์ goodbye ก่อนอื่น ก็ให้ i เป็น 1 ทีนี้ 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10ก็เป็นจริงนะครับ ก็เข้ามา พิมพ์ ค่า i ออกไป จากนั้นก็ บวกค่า i เป็น 1 แล้วก็มันก็จะขึ้นมาที่ i หลังจากบวกเป็น 1 i ก็จะเป็น 2 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 มันก็จะ วนอยู่อย่างนี้นะครับ จน i เป็น 10 10 ก็ยังเข้ามาทำแต่ถ้า i เป็น 11 เมื่อไหร่ เงื่อนไข i น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 มันก็จะเป็นเท็จ มันก็จะข้ามไปนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ โปรแกรมหาผลรวม ของเลขตั้งแต่ 1 ถึง 10 นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ให้ i เป็น 1 sum เป็น 0 ก็ตรงนี้ก็จะมีค่า sum เท่ากับ sum บวก i นะครับ ก็ค่า sum ก็จะถูกบวกทบไปเรื่อยๆ ตอนแรก sum ก็จะเป็น 0 ถ้า 0 บวก 1 อย่างนี้นะครับ แล้ว sum ก็จะมีค่าเป็น 1 หลังจากนั้นก็จะ 1 บวก 2 บวก 3 ค่าสุดท้าย ค่า sum ก็จะมีค่า 55 นะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่พิมพ์เลขตั้งแต่ 10 จนถึง 0 โดยใช้ while นะครับ คำสั่ง do while do while เนี่ยก็จะเป็นการวนลูป อีกลักษณะหนึ่ง โดย do while เนี่ยก็จะมีเงื่อนไข ภายใน do while จะต่างจาก while คือ do while นี่มันจะต้องมีการเข้ามาทำก่อน ถึงจะมีการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ก็คือเข้ามาทำ statement ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็กลับเข้าไปทำถ้าเงื่อนไขเป็นจริงก็กลับเข้าไปทำจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นเท็จนะครับ อันนี้ตัวอย่างของ do while พิมพ์เลขตั้งแต่1ถึง10นะครับ ก็ตอนแรก i ก็จะเป็น 1 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 ก็เป็นจริง 2 จนถึง i เป็น 11 นะครับ มันก็จะไม่เป็นจริง <coughs> ทีนี้ตัวอย่างโปรแกรมใช้ do while โดยพิมพ์เลขตั้งแต่ 10 ถึง 0 นะครับ นี้คำสั่ง for เป็นอีกคำสั่งหนึ่งคือการวนลูปก็จะมีอยู่ 3 คำสั่งนี้นะครับ while do while แล้วก็ for สำหรับ for เนี่ยก็จะมีใช้ก็จะพิมพ์ว่า for แล้วก็ตัว expression condition แล้วก็ increment ก็จะมี 3 ส่วนนะครับ expression นี่เป็นการกำหนดค่าเริ่มต้น อันนี้เงื่อนไขออกจากลูปนี่ก็เป็นการเพิ่มค่าตัวแปรนะครับ จะมี 3 ส่วน ตัวอย่างเช่น for i เท่ากับ 1 i น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 แล้วก็ i บวกบวก ก่อนอื่น for มันก็จะเข้ามาตัวค่าเริ่มต้นกำหนดค่าเริ่มต้นอีกครั้งแรกก่อน แล้วก็มันก็จะดูว่า 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 เป็นจริงไหม เป็นจริงก็เข้ามาพิมพ์ แล้วก็มาเพิ่มค่าจากตอนแรกเป็น 1 ก็จะเป็น 2 ก็จะมาตรวจสอบเงื่อนไข แล้วก็วนอยู่อย่างนี้ 10 รอบนะครับ คำสั่ง for อันนี้เป็นการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จน <coughs> รับค่าไปเรื่อยๆ จนกว่าจะป้อน-1นะครับ อันนี้เป็นการ for สามารถซ้อน for ได้ อย่างเช่น ถ้าเราพิมพ์ 3 อย่างเงี้ย มันก็จะพิมพ์ตัวเครื่องหมาย star ออกมา แถวแรกก็จะพิมพ์ star 1ตัว แถว2 star 2ตัว แถว3 star 3ตัว โดยมันจะต้องใช้ for ซ้อน for ก็ตอนแรก for ซ้อน for ก็เข้ามาค่า i เป็น 1 j เป็น 1 รอบแรก i เป็น 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 ก็จะเข้ามาปุ๊บ มันก็จะพิมพ์ 1 star ออกมา 1 ตัว ทีนี้พอ i เป็น 2 ในนี้มันก็จะ j ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 j ก็จะภายใน inner for นี้ for ภายในนี้มันก็จะพิมพ์ 2 ค่า พอ i เป็น 3 มันก็จะพิมพ์ตัวเครื่องหมาย star 3 ค่านะครับ <coughs> คำสั่ง break เป็นการออกจาก loop นะครับ อย่างเช่นวน loop ตั้งแต่1ถึง10 แต่ว่าถ้า i มากกว่า 5 นี่ก็จะ break ก็จะออกมาจาก loop คำสั่ง continue ไม่ได้เป็นการออกจาก loop แต่ว่า continue เป็นการทำงานรอบถัดไปนะครับ พอ i อย่างเช่นตัวอย่าง i น้อยกว่า 6 ก็จะ continue แสดงว่ามันก็จะไม่ทำคำสั่งด้านล่าง ก็คือพอ 1 2 3 4 5 พอเป็นเท็จเป็น 6 มันก็จะข้าม มันถึงจะมาพิมพ์ค่า i ออกไปนะครับ 6 7 8 9 10 ครับ ก็ จบเรื่องการวนลูปครับ